โทมัส ทูเคิลวิจารณ์ปัญหานักเตะอังกฤษในพรีเมียร์ลีกพร้อมกระตุ้นดาวรุ่งให้พิสูจน์ตัวเอง โทมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนปัจจุบันได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหานักเตะท้องถิ่นในพรีเมียร์ลีกที่มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง หลังจากมีการเปิดเผยผลการวิจัยว่าฤดูกาลนี้มีเพียง 24.3% ของนักเตะในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นที่มีสิทธิ์ลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษ ซึ่งถือเป็นสัดส่วนที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยที่ก่อนหน้านี้แกเรธ เซาเกตซึ่งเป็นอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษก็เคยแสดงความกังวลเมื่อ 2 ปีก่อน เมื่อสัดส่วนผู้เล่นอังกฤษลดลงเหลือเพียง 33% โดยเขาเตือนว่าหากแนวโน้มนี้ยังดำเนินต่อไปโค้ชทีมชาติในอนาคตอาจจำเป็นต้องเลือกนักเตะจากเดอะแชมเปี้ยนชิพมาใช้งาน อย่างไรก็ตามทูเคิลมองต่างออกไป โดยกล่าวว่านี่คือการแข่งขันระดับสูง นักเตะต้องต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งในลีก ไม่มีใครควรถูกค้ำจุนไว้ ถ้าใครสมควรได้ลงเล่น พวกเขาก็จะได้ลงเล่นเอง ทูเคิลเน้นย้ำว่าความสามารถจะเป็นตัวชี้วัดทุกอย่าง และนักเตะอังกฤษจำเป็นจะต้องพิสูจน์ตัวเองในลีกที่ยากที่สุดในโลก และเมื่อถูกถามถึงความรู้สึกเวลาชมเกมพรีเมียร์ลีกที่มีนักเตะอังกฤษลงเล่นน้อย ทูเคิลก็ตอบว่าใช่มันเกิดขึ้นได้ ผมอยากเห็นนักเตะอังกฤษมากขึ้น แต่สุดท้ายฟุตบอลก็เป็นเรื่องของความสามารถ ใครเก่งกว่าก็สมควรได้รับโอกาส หลังจากเกมกระชับมิตรที่เอาชนะทีมชาติเวลส์ได้ ทีมชาติอังกฤษก็ได้รับวันหยุดพัก1วัน ก่อนจะกลับมาฝึกซ้อมที่เซนต์จอร์จพาร์คในสุดสัปดาห์ และเตรียมบินไปลิกา เพื่อพบกับทีมชาติลัตเวียในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โดยคาดว่าแฮร์รี่เคนจะกลับมาฟิตทันลงสนาม ส่วนโอลี่วัตกินไม่มีอาการบาดเจ็บรุนแรงตามที่กังวลไว้ ทูเคิลยังกล่าวถึงบรรยากาศในเกมที่เวมบลีย์ซึ่งขาดความคึกคัก ผมไม่ต้องการให้เรื่องนี้ถูกทำให้ใหญ่โต มันแค่ค่ำคืนหนึ่งที่อาจเงียบไปหน่อย แต่ผมมั่นใจว่าเราจะได้รับแรงสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมจากแฟนๆในเกมถัดไป นอกจากนี้เขายังพูดถึงการขาดหายไปของจูดเบลลิงแฮมและฟิลโฟเดนว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ พร้อมชื่นชมมอร์แกนโรเจอร์จากแอสตันวิลล่าที่ทำผลงานได้โดดเด่นในบทบาทหมายเลข 10 แทนเบลลิงแฮมในเกมกับเวล เขาเป็นนักเตะที่ถ่อมตัวดุดันและมีพรสวรรค์มาก ประตูของทีมชาติเปิดอยู่เสมอสำหรับทุกคนที่พร้อมแสดงศักยภาพทูเคิลกล่าว เมื่อถูกถามถึงการคาดการณ์ 11 ตัวจริงในฟุตบอลโลก ทูเคิลตอบอย่างเรียบง่ายว่า ผมไม่คิดไปไกลขนาดนั้น หน้าที่ของผมคือฝึกซ้อมทีมที่อยู่ตรงหน้า และพัฒนาให้พวกเขาแข็งแกร่งที่สุดในทุกวันชัยชนะต่อเนื่องของทีมชาติอังกฤษภายใต้การคุมทีมของทูเคิลแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการและความมุ่งมั่นของนักเตะรุ่นใหม่ที่ต้องการพิสูจน์ว่าพวกเขามีศักยภาพมากพอที่จะยืนอยู่ในจุดสูงสุดของฟุตบอลโลกได้ พรีเมียร์ลีกในปัจจุบันถือเป็นหนึ่งในลีกที่มีความเป็นสากลที่สุดในโลก แต่ในอีกด้านหนึ่งการมีนักเตะต่างชาติจำนวนมากก็ทำให้ความเป็นเอกลักษณ์ของฟุตบอลอังกฤษนั้นลดน้อยลง หลายฝ่ายมองว่าพรีเมียร์ลีกกำลังกลายเป็นเวทีของฟุตบอลโลกขนาดย่อมมากกว่าจะเป็นตัวแทนของฟุตบอลอังกฤษอย่างแท้จริง เมื่อเทียบกับลีกอื่นๆ เช่นลาลิก้าหรือบุนเดสลีกายังคงมีผู้เล่นท้องถิ่นในสัดส่วนที่สูงกว่า ซึ่งนี่อาจจะกระตุ้นให้เกิดการถกเถียงเกี่ยวกับระบบพัฒนาเยาวชน และความจำเป็นในการสร้างเส้นทางที่มั่นคงสำหรับผู้เล่นอังกฤษรุ่นใหม่ เพื่อให้พวกเขามีโอกาสเข้าสู่ระดับพรีเมียร์ลีกมากขึ้นโดยความมั่งคั่งทางการเงินของพรีเมียร์ลีกสโมสรส่วนใหญ่มีศักยภาพในการซื้อผู้เล่นระดับโลกทำให้พวกเขามักมองหานักเตะต่างชาติที่มีประสบการณ์และความสามารถสูงกว่า ผลที่ตามมาคือนักเตะอังกฤษโดยเฉพาะรุ่นเยาว์ต้องแข่งขันอย่างหนักเพื่อแย่งตำแหน่งกับผู้เล่นจากทั่วโลก ซึ่งในด้านหนึ่งเป็นแรงผลักดันที่ดี แต่ในอีกด้านหนึ่งก็ทำให้โอกาสลงสนามของนักเตะท้องถิ่นลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตามการแข่งขันนี้อาจเป็นแรงจูงใจของผู้เล่นอังกฤษบางคนที่เลือกที่จะย้ายไปเล่นในต่างประเทศ เพื่อหาประสบการณ์และโอกาสในการพัฒนา เช่นเดียวกับกรณีของจูดเบลลิงแฮมที่ย้ายไปเล่นในเยอรมันและสเปนก่อนกลายเป็นหนึ่งในนักเตะอังกฤษที่โดดเด่นที่สุดในยุโรป แม้ว่าสัดส่วนนักเตะอังกฤษในพรีเมียร์ลีกโดยรวมจะลดลง แต่มีข้อมูลเชิงบวกบางอย่างที่ชี้ว่าจำนวนนาทีที่นักเตะอังกฤษอายุต่ำกว่า 21 ปีได้รับในสนามนั้นเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และนอกจากนี้สื่ออย่าง The New York Times ยังรายงานว่านักเตะอังกฤษรุ่นเยาว์หลายคนเริ่มกล้าที่จะออกไปค้าแข้งในยุโรปเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ ซึ่งอาจเป็นแนวทางที่ช่วยให้ฟุตบอลอังกฤษนั้นได้พัฒนาในระยะยาว แต่อย่างไรก็ตามปัญหานี้ยังคงเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและมีหลายมุมมอง บางฝ่ายมองว่าการลดลงของนักเตะอังกฤษเป็นสัญญาณอันตรายต่อรากฐานของฟุตบอลในประเทศ ขณะที่อีกฝ่ายกลับเห็นว่านี่เป็นผลลัพธ์ของการเติบโตในระดับสากล ซึ่งก็อาจช่วยผลักดันให้นักเตะอังกฤษมีมาตรฐานที่สูงขึ้น ในท้ายที่สุดการลดลงของนักเตะอังกฤษในพรีเมียร์ลีกอาจไม่ใช่เพียงปัญหาเชิงสถิติ แต่เป็นการทดสอบสมดุลระหว่างความสำเร็จระดับสโมสรกับการพัฒนาฟุตบอลภายในประเทศสำหรับพรีเมียร์ลีกนั้นก็ยังคงเป็นลีกที่มีคุณภาพสูงและมีเสน่ห์สำหรับนักเตะจากทั่วโลก แต่ในขณะเดียวกันการรักษาความเชื่อมโยงกับรากเหง้าของฟุตบอลอังกฤษก็เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ทีมชาติยังคงมีฐานผู้เล่นที่แข็งแกร่งและพร้อมแข่งขันในเวทีระดับโลกสำหรับการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันนั้นก็อาจเป็นทั้งความท้าทายและเป็นโอกาส หากอังกฤษสามารถปรับสมดุลระหว่างการเปิดรับผู้เล่นต่างชาติและการพัฒนาเยาวชนในประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ อนาคตของฟุตบอลอังกฤษก็อาจสดใสกว่าที่หลายคนคาดคิด